สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Technician Channel จะ มาทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับระบบน้ำหล่อเย็นของรถ Toyota Vigo ปี 2010 นะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเข็มวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอยู่นะครับ ซึ่งเข็มจะอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผ่านการวอร์มเครื่องผ่านการวิ่งมาแล้วนะครับ กว่า 300 กิโลเมตรนะครับ เข็มก็จะมาอยู่ตรงกึ่งกลาง ซึ่งเป็น ตำแหน่งที่ปกตินะครับของรถ Toyota Vigo นะครับ ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ standard คือ 80 ถึง 84 องศาตามเทอร์โมสตัท ภาพนี้คือผมกำลังทดลองวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องยิงอุณหภูมิครับหรือปืนยิงอุณหภูมิ ลองยิงไปที่ตัวเซ็นเซอร์จับความร้อนของน้ำหล่อเย็น ตอนนี้อยู่ที่ 72 องศา ส่วนที่ท่อน้ำออกอยู่ที่ 75.5 องศานะครับ ค่อนข้างร้อนมากนะครับ ถ้ามือจับเนี่ยมืออาจพองได้นะครับ ส่วนท่อน้ำเข้าอยู่ที่ ประมาณ 49 ถึง 50 51.4 องศานะครับ ท่อน้ำเข้า เย็นครับ เย็นกว่า สรุปก็คือถ้าเข็มวัดอุณหภูมิในห้องโดยสารมันขึ้นอยู่กึ่งกลาง แสดงว่า อุณหภูมิภายนอกของในห้องเครื่อง ตั้งแต่ท่อน้ำเข้านะครับ ท่อน้ำเข้าก็อยู่ประมาณ 50 องศาขึ้นไปนะครับ จนถึงฝาสูบนี่ก็ 70 72 องศาขึ้นไปนะครับ ร้อนมากนะครับ ส่วนภาพนี้ก็คือผมจะใช้ตัว Techstream นะครับ วัด ผ่านพอร์ต DLC 3 หรือ Data Link Connector นะครับ ก็คือ เอาสัญญาณจาก ECU มาให้ดูนะครับ ว่าอุณหภูมิ ในขณะที่เราขับอยู่ อุณหภูมิมันจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเทอร์โมสตัทที่เราใช้อยู่ตามมาตรฐานก็คือ 82 องศานะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิภายในเครื่องยนต์นะครับ เวลาที่รถวิ่งอยู่นะ มันไม่เท่ากันนะครับ ไม่เหมือนตอนที่อยู่ที่เทอร์โมสตัทนะครับ มันก็จะต้องร้อนกว่านะครับ แล้วเรา จะรู้ได้ไงว่าร้อนกี่องศานะครับ ก็มาดูจากคลิปนี้นะครับ ก็มันก็จะอยู่ระหว่าง เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันก็จะอยู่ระหว่าง 86 ถึง 89 องศานะครับ ในขณะที่วิ่งนะครับ ตอนนี้รถ ความเร็วรถก็อยู่ที่ประมาณ 80 80 90 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สภาพถนนนะครับ เราขับไปเรื่อยๆ บางครั้งก็ลงมา 70 นะครับ อุณหภูมิน้ำก็จะ แปรผันตาม ขึ้นลงตาม สภาวะนะครับของความเร็วด้วยนะครับ แต่จะอยู่ระหว่าง 86 ถึง 89 องศาครับ ส่วนอุณหภูมิอยู่บริเวณเทอร์โมสตัทหรือตัววาล์วน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 84 องศานะครับ เวลาที่ วาล์วน้ำมันจะเปิดนะครับ อุณหภูมิต้องอยู่ที่ 80 ถึง 84 องศา แต่ถ้าอุณหภูมิอยู่รอบๆห้องเผาไหม้รอบๆกระบอกสูบก็อยู่ประมาณนี่แหละครับ ประมาณ 86 ถึง 89 องศานะครับ ก่อนที่จะ ออกมาที่ฝาสูบนะครับ ออกมาที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จะแตกต่างกัน กับตัวตำแหน่ง ที่บริเวณเทอร์โมสตัทนะครับ อันนี้ก็เอามาเป็นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับว่า เวลาที่ เซ็นเซอร์วัดอยู่ที่ฝาสูบ มัน อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เผื่อใครอยากรู้ เผื่อใครสนใจนะครับ เอามาเป็น ข้อมูลเอาไว้แก่ ช่างหรือ บุคคลทั่วไปที่สนใจนะครับว่า ลักษณะการทำงานของ รถยนต์ของ Toyota Vigo นะครับ ในขณะที่ขับเนี่ยอุณหภูมิโดยปกติ แล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นข้อมูล แก่ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็ นี่เป็นข้อมูลที่ผม เพิ่งเก็บ มาเมื่อ ช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงที่ขากลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ทำการเก็บข้อมูล ในขณะที่อากาศร้อนๆนะครับ วิ่งกลางวันนะครับ ตอนเที่ยงๆแดดแรงๆเนี่ยก็ลองเก็บข้อมูลดูนะครับ ขับบนถนนจริงนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลเอาไว้ ให้ท่านผู้ชมดู นะครับว่ารถ Toyota Vigo นะครับ ปี 2010 นะครับ ลักษณะการทำงานของระบบน้ำหล่อเย็น อุณหภูมิน้ำในรถยนต์จริงๆ วัดจากเซ็นเซอร์มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ฝาก กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ